ไฟฉาย LED แบบ 7 in 1 ที่เขาสามารถซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้จ้า อันนี้ไฟแบบแรกจ้า 2 จ้า 3 จ้า 4 จ้า 5 จ้า 6 จ้า 7 จ้า ออปชั่นเขาเยอะจริงตัวนี้แถมราคาเริ่มต้นแค่ 200 นิดๆตัวเองป่ะด้วยกันเพราะหลายครั้งที่บ้านพี่ไฟดับต้องมีไฟฉายขนาดกำลังดีติดไปบ้างจ้า ตัวนี้เขาใช้งานง่ายมากจะเป็นแบบ one click จ้า กดเปิดปุ๊บก็ติดปั๊บนะจ้า ติดกระเป๋าไว้หรือติดรถไป2ทางทำได้หมดเลยจ้า มาพร้อมความสว่างถึง 5,000 ลูเมนส์ส่องได้ไกลสูงสุด 5 กิโลไปเลยจ้า แถมวัสดุเขาดีมากจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยจะลองขอให้ดู เฟี้ยวดีอะตัวเนี้ยยืดเข้าก็ได้ยืดออกก็ได้แถมออปชั่นไฟมีถึง 7 แบบจ้า อันนี้แบบแรกจ้า อันนี้แบบ 2 จ้า แบบ 3 จ้า แบบ 4 จ้า แบบ 5 จ้า แบบ 6 จ้า ส่วนอันนี้แบบที่ 7 จ้า ติดรถติดกระเป๋าหรือติดบ้านเอาไว้ 2 ทางทำได้หมดเลยจ้า ซึ่งแบตเขาทนมากนะจ้า ชาร์จ 1 ครั้งนี่ใช้ได้นานถึง 16 ชั่วโมงไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้า ไฟฉาย LED ขนาดพกพาที่มาพร้อมออปชั่นจริงๆสามารถเปลี่ยนไฟได้ถึง 7 รูปแบบจ้า วัสดุดีแบตอึดทนทานนะจ้าโอ้เฟี้ยวมากตัวนี้ในราคาเริ่มต้นแค่200นิดๆเท่านั้นใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย